อุ้ยน้องหมึกทุกคนดู น่ารักอ่ะ ไอ้เต้าหมึกทำไมน่ารักกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย มีคนโลกเปลี่ยนไปน่ารักมาก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้สำหรับในวันนี้เราก็มีในเกม Minecraft กันนะคะทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะบุ๋มเพียงแค่อยากจะมาเล่น Minecraft กับ Resource Pack การ์ตูนเท่านั้นเอง นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นแบบมีความการ์ตูนมากๆเลยนะ แต่มันจะการ์ตูนได้มากกว่านี้ถ้าหากเราปิด shader นะคะเดี๋ยวบุ๋มขอปิดแป๊บหนึ่งแล้วกัน นี่ทุกคนดูสิความเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มจากตัดไม้ก่อนเลยดีกว่า คือจริงๆบุ๋มว่าจะมารีวิวแบบธรรมดานั่นแหละ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่แล้วก็เลยมาเล่นเป็นแบบเอาชีวิตรอดแล้วกันนะคะ แล้วก็เป้าหมายก็คือตามหาเพชรนั่นเองค่ะ ใช่ มันง่ายขนาดนั้นเลยค่ะทุกคนในวันนี้ ก็ถือซะว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปกลับมาอย่างเป็นทางการของบุ๋มเลยแล้วกันนะคะคือช่วงที่ผ่านมาบุ๋มติดสอบมหาลัยไง อาจจะแบบไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย แต่วันนี้ comeback แล้ว ขอแบบกลับมาในคอนเทนต์ง่ายๆก่อน <laughs> เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเร็วนี้บุ๋มจะมีเปิดโหวตนะคะว่าจะทำคอนเทนต์อะไรเป็นซีรีส์ยาวๆดีเหมือนกับ Farming Crossing ที่เราเคยทำกัน อันนี้ไม่ใช่ชุดเกราะนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดบุ๋มไม่ได้ใส่อยู่นะ <laughs> ดูโต๊ะ craft สิคะทุกคนนี่แล้วเราก็จะทำ stick ออกมาแล้วก็ทำมันนี้ นี่ ทุกอย่างมันดูแบบน่ารักมุกมิกไปหมดเลยปึ๊บบุ๋มตามหาหินก่อนนะคะ เราต้องไปทุบหินกันก่อนนะคะจังหวะนี้ ซึ่งบุ๋มยังไม่เจอสัตว์ซักตัวเลยโอเค จะเจอหินแล้วค่ะวิอันนี้มันหินอะไรอะข้างๆกันเนี่ยไดโอไรเหรอ วิกรวดโอเค ทางนี้จะสับสนเหมือนกันนะคะเนี่ยดีเลยเดี๋ยวว่าบุ๋มจะลงถ้ำนี้เลยดี ไม่ได้สิบุ๋มต้องหาอาหารก่อนไม่งั้นบุ๋มตายแน่ๆเลยการหาเพชรสำหรับบุ๋มมันไม่ได้ยากง่ายขนาดนั้น เพราะคนอย่างบุ๋มนั้นดวงไม่ค่อยมีนะคะ ครับ อันนี้ก่อนเลยอ่ะคิดถึงบรรยากาศการเอาชีวิตรอดแบบธรรมดาธรรมดามากๆ ขอขุดหินเพิ่มหน่อยนะคะเผื่อจำเป็นที่ต้องใช้เนาะจริงๆถ้ามีถ่านหินชีวิตเราก็จะดีขึ้นกว่านี้นะคะเนี่ยบางคนอาจจะอยากให้บุ๋มเปิด shader แต่ว่าบุ๋มรู้สึกว่าถ้าเราจะมาเล่นแบบ texture pack การ์ตูนจริงๆแล้วก็ไม่ควรเปิด shader นะ ดูภาพแบบนี้ไปแล้วกันนะคะ มืดแล้วก็มืดไปด้วยกันขึ้นก่อนดีกว่าไหนดูซิโอเค ซึ่งจริงๆมันมีพวก texture pack แบบอื่นด้วยนะ พวกที่มันเป็นภาพวาดอะไรเงี้ย แต่อันนี้เขาเคลมมาว่ามันคือแบบภาพการ์ตูนไง มันคนละอย่างกันใช่ไหมคะทุกคน ไม่ทราบว่าแถวนี้จะพอจะมีสัตว์สักตัวโผล่มาหรือไม่วิพระอาทิตย์ทุกคนดูเห็นไหม โอ้ความนั่นและคุณนนสิ มีความเป็นแบบพระอาทิตย์ยิ้มแบบน่ารักแบบโลกนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อเรา หรือเปล่า อุ้ยดอกไม้ และถ้าตอนนี้บุ๋มเจอถ่านหินชีวิตบุ๋มคงจะดีขึ้นมากๆมากๆเลยนะคะ แต่บุ๋มยังไม่เจอ นั่นหมายความว่าบุ๋มก็ต้องหาต่อไปแล้วก็ต้องตามหาอย่างอื่นด้วยอู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย lush cave lush cave lush cave ทุกคน ไปสิคะรออะไร นี่ เฮ้ยแล้วเชฟก็น่ารักนะคะทุกคนดูสิสมกับที่เป็นไบโอมที่บุ๋มชอบที่สุด ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกันแต่เก็บมาก่อนมันแบบ มันดูเหมือนจะได้ใช้ ถึงมันจะไม่ได้ใช้ นี่ไงถ่านหินเจอกันสักทีนะลูกนะ หากันตั้งนาน yes บุ๋มก็มีเป็นที่เรียบร้อย ปักไปเลยแล้วขุดถ่านหินเพิ่มนะคะบอกเลยว่าตามหาเพชรในวันนี้ต้องทำให้สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จก็นะคะ <laughs> ก็ไม่สำเร็จนะคะทุกคน ทุกอย่างเป็นการ์ตูนหมดเลยอะยกเว้นตัวบุ๋มเองทำไมตัวบุ๋มมันถึงไม่เป็นการ์ตูนได้มากกว่านี้นะ ถ้าตัวบุ๋มเป็นการ์ตูนได้มากกว่านี้มันจะเป็นยังไงนะ โอเค ตอนนี้บุ๋มอยากออกจากไบโอมนี้เต็มทีละ ขอสร้างเรือก่อนเลยนะคะ อืมอุ้ยเรือก็น่ารัก texture pack มันดูแบบเป็นเรือที่จะมูจะมีมาก แต่พอขึ้นแล้วก็ ก็คือเรือนะคะทุกคน อืมเรื่องนี้มีสัตว์อะไร อ๋อ น้องหมา ขอดูหน้าตาน้องหมาหน่อยทำไมน้องหมาไม่ค่อยเปลี่ยนเลยอะลูก หนูดู หนูดูไม่ค่อยเปลี่ยนอะเปลี่ยนแค่ texture pack บ่นี่ ขอพายเรือออกไปจากดินแดนแห่งนี้ เนื่องจากว่ามันดูไม่ค่อยมีแววของสิ่งมีชีวิตอื่นสักเท่าไรเลยแถวอื่นจะมีไหมบุ๋มก็ไม่แน่ใจนะคะ แน่ใจว่าออกไปน่าจะดีกว่า อันนี้คืออะไรอะทองแดงหรือเหล็ก เพื่อความแน่ใจนั้น เราต้องลองค่ะ โอเค น้องคือเหล็กจริงๆด้วย หน้าตาหนูไม่เหมือนเหล็กเลยนะลูกเอาจริง จะเก็บมาก่อนดีกว่า เฮ้ยไม่แน่นะคะ ถ้าหากบุ๋มเจอซากเรือเนี่ย มันอาจจะทำให้เรา อุ้ยด้าด้าด้าขอดูปลาอีปลา ปลาก็มีความการ์ตูนอยู่ อย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อย ถ้าหากเราเจอซากเรือมันอาจจะนำพาเราไปสู่การเจอเพชรก็ได้นะคะ ในจังหวะนี้ ในบุ๋มก็มาอยู่ในทะเลแล้วเนาะอุ้ยดูน่ารักไปหมดเลยทุกคนไม่ต้องขึ้นไปสำรวจพวกต้นไม้สักหน่อย ดูความน่ารักนี่สิ ดูเป็นการ์ตูนจริงๆอ่ะทุกคน <laughs> จะพูดยังไงมันคือ texture pack การ์ตูนนะคะ ใครที่อยากจะลองโหลดไปเล่นนะคะ ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะคะ เวลาแปลงออกมาแล้วมันก็จะสีต่างกันถูกไหม อันนี้ไม้ spruce ไม้โอ๊ก และก็ไม้ขาว อุ้ยไม้ขาวกับไม้นี่สวยเนาะ ดูนวลมากเลย ไม้ spruce ก็สวย น่าจะเอาไปทำแบบพวกเสาบ้านพวกหลังคาบ้านได้ดี ไปค่ะ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้น่าสนใจมากเลย ขอมาดูหน่อยนะคะ อ๋อ มันคือต้นไอ้นี่นี่เอง ก็เหมือนน้ำทั่วไปนะคะ ดูข้างล่าง อืม ความเป็นการ์ตูนนะเนาะ มันแปลกไหมถ้าบุ๋มจะพูดบุ๋มยังไม่เจอสัตว์ชนิดอื่นเลย มันไม่เจอจริงๆนะ เดี๋ยวบุ๋มต้องขึ้นไปดูข้างบนนี้ ฮัลโหลอุ้ยนี่ไงน้องวัว ฮัลโหล สวัสดี เหมือนเดิมเลยลูก บุ๋มน่าจะต้องโหลด resource pack มาคราวหน้าแบบทั้ง texture pack ทั้งอย่างอื่นด้วยอะที่มันเป็นม็อบด้วยอะ <laughs> อันนี้มันดูไม่เป็นการ์ตูนเลย เอาช่างมันแล้วกันไม่เป็นไร ขอแค่เนื้อเป็นการ์ตูนก็ยังพอใจอยู่ พอจะมีสัตว์อย่างอื่นอยู่ไหมคะ อุ้ยน้องหมูนี่ไง โอเคให้เนื้อหมูอีกค่ะ น้ำหมู น้ำหมู ปุ๊บ โอเค หน้าตาน้องหมูก็คือมาแบบเป็นเบคอนนะคะ <laughs> pork chop โอเค แล้วก็มีเกล็ดตรงนี้ จังหวะนี้ คืออะไรได้ก็เอาไปก่อนนะคะ จังหวะนี้ ปึ๊บ โอเค เป็นเตียงนอนได้ด้วย แต่ก่อนที่บุ๋มจะลงเมืองบุ๋มกำลังคิดว่าเราควรจะไปหาหมู่บ้านสักที่หนึ่งเพื่อดูหน้าตาวิลเลจเจอร์หน่อยไหม มันจะเปลี่ยนไหม หรือมันจะไม่เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าบุ๋มลงผิดตัวละ <laughs> หนึ่งขอเผาอาหารก่อนนะคะ ต้องมีอาหารไว้กินก่อน ถ้าเดี๋ยวทำเตียงไว้ด้วยดีกว่า เผื่อนอนเลย ก็เหมือนเตียง อุ๊ย มีสีแดง เราใส่เตียงของเราเข้ามาแล้วก็สีแดง นี่ เตียงแดงในตำนานค่ะ เป็นไง น่ารักปุกปิกดุบดิบไหมคะทุกคน <laughs> เป็นไง อุ้ย ดูดวงจันทร์สิแต่ว่าดวงดวงจันทร์ไม่ค่อยยิ้มเลย หน้าน้องดูเศร้าๆนิดนึงนะคะเนี่ย อาหารมาค่ะ ต้องกินเพราะว่าตอนนี้แบบหิวมากไม่ไหวละ นอน โอเค อุ้ย พอเปลี่ยนเป็นตอนเช้าทุกคนดูสิ หรือว่าน้องยิ้มอยู่แล้วบุ๋มไม่สังเกต เผื่อเจอแบบว่าหมู่บ้านนะคะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเจอไบโอมน้ำแข็ง ต้องแวะไปดูซะหน่อยละ อุ้ยน้องหมึกทุกคนดู น่ารักอ่ะ ไอ้เต้าหมึกทำไมน่ารักกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย โอเค ก่อนจะไปไบโอมน้ำแข็งบุ๋มก็เจอที่ที่เราควรจะลงไปดูกันสักหน่อยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ ก็จะมีองครักษ์เขาอยู่ใกล้ๆ ดูหน้าตาสิ ตัวนี้หน้าเปลี่ยนปะ อุ้ยหน้าเปลี่ยนอยู่ นี่ตายไปซะ อุ้ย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 เหมือนตรีศูนย์จะปักก้นเอาไปก่อน ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ sea lantern ป่ะใช่แน่ๆ แต่บุ๋มอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน เอ้า เรือ เรือหายค่ะ ฮ่าฮ่าไปแล้วจ้า นี่พวกนายทำถึงขนาดนี้เลยหรืออ่ะ <laughs> ว่ายน้ำหนีอย่างรวดเร็วค่ะทุกคน อยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็ห้าวไง ลงไปแหมไม่ดูตาม้าตาเรือซะเลย โอเค เกือบแล้ว เกือบไม่รอดแล้วเรา <laughs> โอ้หิมะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อืมก็เหมือนพวกหิมะก็เหมือนน้ำแข็งอะเนาะ ตอนนี้คือหมู่บ้านอะไรก็ได้สักที่หนึ่งอะแล้วก็ไปหาเพชรกัน เรือต่างออกไปแฮะ อันนี้ดูมีขอบดำๆด้วย อุ้ย ตรงนี้บุ๋มเจอหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกเปลี่ยนไปน่ารักมาก อืม ชื่นใจ <laughs> ต้องเป็นแบบนี้แหละ หรือไม่บางทีบุ๋มอาจจะลงผิดเวอร์ชั่นหรือเปล่า ทำไมตัวอื่นมันไม่เปลี่ยนวะทำไมพวกหมูพวกวัวมันควรจะเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนอะบุ๋มก็งงเหมือนกัน โอเค ตอนนี้บุ๋มก็มาเจอกับอีกไบโอมหนึ่ง <laughs> ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ ข้างบนนั่นเป็นอะไรไป ทำไม ต้นไม้ถึงได้ลอยได้แบบนั้นอ่ะ จริงจังปะเนี่ย แต่สวยอะทุกคนสวยมากแถวนี้ แต่สิ่งที่เรามาตามหาไม่ใช่วิว อู้นี่ไงหมู่บ้าน กำลังพูดเลยว่ามาตามหาหมู่บ้าน แล้วบุ๋มก็ได้เจอหมู่บ้านจริงๆสักที พร้อมกับวิวที่โคตรจะสวยแบบนี้เลยทุกคน ไปหาหมู่บ้านที่เราอยากเจอหูแสบตามาก นี่มันทุ่งหญ้าอะไรเนี่ย แสบตามากแม่ มีน้องแก แต่น้องแกหน้าตาไม่เปลี่ยนอะเสียดายมาก แล้วก็มีน้องม้า น้องม้าที่มีลูกด้วย อืมลูกน่ารักนะคะเนี่ย น้องไก่ก็ไม่เปลี่ยนแฮะไม่เป็นไร ดอกไม้ทุกคนดู ความน่ารักความมุ้งมิ้งความบ้อมแบว ไหนดูซิ อืมโอเคไม่มีอะไรนะหมู่บ้านแห่งนี้นี่เห็นไหมสิ่งก่อสร้าง พวกบ้านพวกอะไรสร้างมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถามว่าสวยไหมบุ๋มว่ามันก็น่ารักดี นะถ้าใครชอบแบบภาพการ์ตูนการ์ตูนก็ลองโหลดตัวนี้ไปเล่นกันได้นะคะอุ้ยชาวบ้านก็หน้าตาเปลี่ยนไป ว้าวสวัสดีค่ะ หน้าตาน่ารักกันเนี่ย อันนี้เป็นฟางข้าวบ่นี่ ว้าวเก็บสิคะรออะไรใช่ไหมเก็บอย่างรวดเร็วเลยมีกล่องโอ้มีหมวกให้ขอบคุณค่ะขอบคุณที่อุตส่าห์มีหมวกให้นะคะมีกล่องอีกมีแอปเปิลนะคะแล้วก็มี potato ดีทั้งนั้นโอเคหมดแล้วนะคะภารกิจต่อไปของบุ๋มก็คือการตามหาเพชรให้เรียบร้อยแป๊บนึงขอกินข้าวก่อนไม่ไหวละบุ๋มว่าบุ๋มต้องไปตุนอาหารไว้อีกเพิ่มเพิ่มอีกนะคะไม่งั้นคือ มีสิทธิ์ไม่รอดสูงมาก ขอบคุณหมู่บ้านที่มีข้าวให้นะคะอุ้ย iron golem หวัดดี ไม่เจอกันนานตัวเขียวขึ้นนะเนี่ย น้องเงี้ยวน้องเงี้ยวเปลี่ยนไปไหม น้องเงี้ยวเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนโอเค วิธีที่ดีที่สุดค่ะขุดดิ่งพอขุดลงไป เจอเหมืองก็เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยบอกเลยไม่เหลือ โอ้อย่าบอกนะว่าเป็นถ้ำใต้น้ำ โอ้ไม่ได้ อืมลงมาถูกที่ซะด้วยไปค่ะ เหล็กเยอะๆแบบนี้ต้องรีบขุดก่อน โอเคเดี๋ยวขอเผาไว้ก่อนนะคะ จังหวะนี้บุ๋มก็จะทำทางขึ้นไว้รอระหว่างที่รอเผาอุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อมันคือยันดีไซน์นี่เอง อุ้ยเหล็กเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะแถวนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขุดไปเผื่อทำชุดเกราะด้วยนะคะยิ่งลงไปลึกๆบุ๋มก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเจอกับอะไรไงถ้าเราไม่ชุดเกราะอย่างน้อยก็วางใจได้ในระดับหนึ่ง ตอนนี้บุ๋มอยู่ Y ที่ สิบเจ็ดมันยังไม่พอมันต้องต่ำได้มากกว่านี้อีก เดี๋ยวขอทำที่ขุดเพิ่มนะคะโอเคแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวมาทำชุดเกราะแล้วกัน ข้างล่างเหมือนมีถ้ำอีกดังนั้นบุ๋มควรจะใช้น้ำในการลงนี่ ห้าชิ้นนี่ไม่พอขอลงไปสำรวจรอสักนิดนึงแล้วกันมีทองค่ะ ที่แน่คือมีทองแล้วก็มี creeper ยะ สิ่งที่อยากเจอยังไม่เจอ อุ้ยน่ารักอ่ะ หน้าตาเบลมากลูกเอ้ย บุ๋มจะใช้ขวานในการต่อสู้กับไอ้เจ้าพวกนี้เพชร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  เจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้ว บูมกันเล่ดูดีมาก การเจอเพชรของเรา มันเกิดขึ้นแล้วทุกคน ขุดไปเลยค่ะ ปูดิม นี่ไง ได้มัน เจอแล้วค่ะหนึ่งเม็ดที่ไหนก็ได้ไหนแล้วขอเดินเล่นต่อสักนิดคงไม่เป็นไรเนาะภารกิจลุล่วงหวัดดี skeleton บุฟเรียบร้อย นี่เจออีกเม็ดหนึ่งเป็นไง ความโชคดีของเราอะเนาะ ตรงนี้ไม่ได้แอบมีนะ โอเค ไปค่ะ ไหนๆก็เจอแล้วก็ขุดเอาให้หมด อุ๊ย สองเม็ด สามเม็ด รวมแล้วบุ๋มเจอเพชรทั้งหมดสามเม็ดในถ้ำนี้นะคะ โดยที่ไม่ได้ไปขุดหาแบบยากๆเลย อืม โอ้ยบุ๋มขอลองขุดทองดูสักหน่อย อืม มันก็คือทองเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวบุ๋มขึ้นไปทำเสื้อเกราะใส่แล้วกันนะคะทุกคน แล้วเมื่อกี้บุ๋มลงมาไงเนี่ย อ๋อ ลงมาตามสายนี่สินะ ถ้าบุ๋มไม่ลงมาก่อนนี่เราคงจะต้องเสียเวลารออีกตั้งนานนะคะเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าเราเจอง่ายขนาดนั้นล่ะ แหมพอเล่นจริงๆแล้วไม่เห็นเจอง่ายอย่างนี้บ้างเลยนะเพชรนะ <laughs> เสื้อเกราะนี่ใส่ให้ดูเสื้อเกราะเย่ก็สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับ Minecraft ภาพการ์ตูน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็เกินแหละ <laughs> หมายถึงเกินเวลาในเกมอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าเป็นคลิปที่กลับมาบอกทุกคนว่าบุ๋มกลับมาแล้วนะคะ จะมาลงคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆแล้วนะ สำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้